เห็นผมอยู่กับหมวกอย่างนี้ คลิปนี้มารีวิวหมวกครับ ต้องเล่าอย่างนี้ก่อน หมวกใบนี้ซื้อมาประมาณ สอง ปีหรือปีกว่าๆเนี่ยจำไม่ได้ แล้วก็ เรียกว่าเอาไปใส่ครบทุกรสชาติจริงๆอ่ะ คือ test รถเนาะ ก็ไปลองได้หลายรูปแบบจริงๆฮะ แล้วก็ นี่คือหมวกประจำของผมแล้วกัน เวลาในสนามนู่นนี่นั่นก็ใช้ใบนี้เป็นหลักฮะ ยกเว้นแบบขับรถเล็กๆน้อยๆอย่างนี้จะเป็นแบบหมวกกันน็อกเปิดหน้า แล้วก็อยู่มากับผมอ่ะตีไปสองปีแล้วกันก็ใช้งานจริงซื้อจริงอยากมาเล่าแล้วกันว่าเออผมรู้สึกอะไรยังไงบ้าง ตัวนี้มันคือชื่อก็บอกแล้ว KYT ฮะ KYT รุ่นนี้เป็น เอ็น เอฟ แล้วก็ R ฮะ เรียกว่า NF-R แล้วกัน ซึ่งถ้าผมไปดูข้อมูลบนเว็บต่างประเทศของ KYT อย่างเนี้ย ซีรีส์นี้มันถูกเอาออกไปแล้ว ไม่มั่นใจว่าเขายกเลิกการขายไปหรือยัง แต่ถ้าแบบในไทยอ่ะ อ่าผมมองว่าอย่างนี้แล้วกัน ก็ใครกำลังจะซื้อหมวกกันน็อกสักใบหนึ่งแล้วก็ถูกใจรุ่นนี้แล้วมาหาข้อมูลอ่ะผมคิดว่าผมให้ข้อมูลคุณได้แล้วกัน หมวกใบนี้ราคาประมาณสัก จำได้ไม่เป๊ะอ่ะประมาณ สามพัน ไปปลาย สี่พัน บวกลบอีกทีนึงอ่ะผมจำได้ไม่เป๊ะฮะ แล้วก็ ตัวหมวกมันจะเป็นตัวสปอร์ตทรงมันจะเป็นทรง sport touring เนาะ sport touring แล้วก็มีหลายสีสันก็ว่ากันไปครับ ทีนี้ อยู่กับผมมา ปีสองปีใช่ไหมก็ สองปีอ่ะผมไม่เคยเอาไปล้มแบบกระแทกอะไรพวกนี้นะ ทำตกก็ทำตกจากเบาะก็เป็นตกจากเบาะแบบไม่ได้สูงมากฮะหลักๆก็คือ ไม่เคยล้มแรงๆแล้วกัน ซึ่งภาพรวมของหมวกกันน็อกอ่ะก็ไม่มีชิ้นไหนส่วนไหนแตกหักแต่อย่างใดฮะทุกอย่างพลาสติกทุกอย่างยังคงเหนียวแน่นทุกอย่างยังสามารถใช้การได้ดีตัวชิวเนี่ยตัวเนี่ยตัวล็อกชิวตรงเนี้ยเนี่ยที่มันกึกกักกึกกักอ่ะก็ ยังล็อกได้ทุกระดับครับไม่ว่าจะขี่ชนลมแรงแค่ไหนมันยังล็อกอยู่ถือว่าเฮ้ยในราคาเนี้ยใช้ได้เลย สิ่งที่เสื่อมลงไปแล้วกันที่ผมรู้สึกว่าอายุการใช้งานมันได้แล้ว คือนวมฮะ นวมผมแฟบแล้วเรียบร้อย สองปีนวมมันแฟบลงไปแล้วไม่ ไม่บีบหน้าเหมือนเดิมแล้ว อันนี้จุดหนึ่งแล้วอีกจุดหนึ่งฮะคือ อันเนี้ยสายเป็นดีดีลิงเนาะเป็นคล้องมันมีความปลอดภัยสูงสุด แล้วก็ไอ้ตรงที่เราคล้องบ่อยๆตำแหน่ง center ที่เราคล้องบ่อยๆของผมก็ มีอาการเสียหายแล้วแต่มันเล็กน้อยเท่านั้นน่ะอันนี้หลักๆที่แบบเสื่อมไปส่วนอื่นๆนะปกติหมดเลยครับไม่มี อันไหนมีปัญหาตัวตัวโยกทุกอย่างเนี่ยตัวกด แว่นกันแดดก็ยังใช้ได้ดีตัวปิดลมช่องหน้าช่องหลังอะไรก็ตามยังใช้ได้ดีฮะ อ่าผมต้องเล่าภาพรวมของหมวกแล้วกันอ่ามีแว่นกันแดดภายในฮะซึ่งจริงๆผมว่าดีมากๆยกเว้นใครมีเป็นชิลใช้ชิลสีชิลประหลอดอยู่แล้วไอ้แว่นนี้อาจจะไม่จำเป็นตัวหมวกมี emergency ผมไม่เคยใช้นะเวลาล้มขึ้นมาก็ดึงนี้ออกได้ตัวนวมจะหลุดออกมามีช่องสำหรับใส่บลูทูธหมวกกันน็อกเลยแล้วก็ ช่องระบายอากาศมี สองจุดคือตรงคางหนึ่งจุดแล้วก็ข้างบน ซ้ายขวาอีกหนึ่งจุด ซึ่งในแง่การใช้งานนะขี่เทียบอะขี่ในช่วงร้อนแค่ไหนก็ตามผมว่าตัวอากาศอะทำได้ดีฮะสามารถระบายความร้อนจากหัวเราที่เกิดขึ้นระหว่างระหว่างใส่ขับขี่ได้ดีฮะไม่รู้สึกว่าร้อนแต่อย่างใดเลย แล้วก็เรื่องเสียงผมว่ามันก็มาตรฐานหมวกกันน็อกราคาประมาณนี้ฮะผมว่าที่ความเร็วประมาณสักร้อยหนึ่งเสียงลมก็เข้ามาแล้ว แต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่าผิดปกติอะไรถือว่าเป็นมาตรฐานลมที่เข้ามาแล้วกัน ตัวระยะนี้แล้วกันที่ผมชอบ ระยะการมองเห็นเนาะมันคือหมวก sport touring เนาะระยะการมองเห็นจากเวลาเราใส่เข้าไปอ่ะใส่เวลาหัวเราอยู่ในหมวกกันน็อกอ่ะเราจะมองออกมาข้างนอกใช่ไหม เนี่ย พื้นที่การมองเห็นผมว่าเยอะพอสมควรเลย ถือว่าใส่แล้วรู้สึกเคลียร์แล้วก็ตัวหมวกกันน็อกมันจะมันจะตัว grip lock จะอยู่อย่างนี้เวลาล็อกอ่ะปุ๊บมันจะไม่สามารถล็อกเพิ่มเติมได้กว่านี้มันคือเป็นแค่แบบตำแหน่งที่มันกดลงมาเพียงเท่านั้นฮะแต่จริงๆผมว่าเพียงพอแล้วใช้งานเพียงพอแล้ว แล้วก็ ในแง่การใช้งานแล้วกัน ผมก็ test รถเนาะต้องเล่าว่าส่วนใหญ่เลยถ้าไม่ถ้าไม่ได้ขับมอเตอร์ไซค์แบบคันเล็กๆจิ๋วๆที่แบบต้องขับเปิดหน้าอะไรพวกนี้ผมใช้หมวกใบนี้เป็นหลักเลยฮะ เอ่อความเร็วสูงสุดที่ผมทำกับหมวกใบนี้แล้วกัน น่าประมาณ สองร้อยสามสิบ ประมาณนี้จำไม่ได้ฮะที่สนามช้าง ถ้าขี่กับรถสปอร์ตอะรถที่มี fairing อะมีตัว shield ช่วยอะผมรู้สึกว่าเออมันไปได้ไปได้เลย แต่ถ้าขับกับพวก naked นะ ตอนนั้นผมลอง เอ็ม ที ศูนย์เก้า ตัวโฉม สองพันยี่สิบห้า เนี่ยปัจจุบันนี้แหละ แล้วก็ผมรู้สึกที่ความเร็วประมาณ หนึ่งร้อยแปด หนึ่งร้อยเก้า อ่ะ หมวกส่าย ถ้าจำไม่ผิดนะ หมวกหมวกมันจะมีอาการแบบดิ้นแล้วก็คือการ aerodynamic มันมันไม่ไหวในความเร็วประมาณนั้นฮะ แต่ถ้าแบบขับขี่ใช้งานจริงๆที่แบบขับขี่เดินทางใช้ชีวิตประจำวันอ่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสิบ อะไรพวกเนี้ย เหลือๆฮะ ผมคิดว่าเหลือๆเพียงพอต่อการใช้งานกับราคาประมาณนี้ฮะ ถามว่าชอบอะไรในหมวกใบนี้เหรอ จริงๆผมว่าราคามันคุ้มค่าแล้วกันแล้ว คือเพื่อนๆในท้องตลาดอ่ะมันจะมี rate ประมาณนี้อยู่ ตัวหมวกผมว่า ดีไซน์สวยนะ ก็มันดูมันดูเป็นแบรนด์เขาเองอ่ะ ดูไม่ได้แบบก๊อปใครมาไม่ได้แบบไม่ได้เหมือนใครอะไรยังไง ก็ดูเป็น KYT ฮะ ส่วนเรื่องข้อมูลอื่นๆของหมวกกันน็อกอ่ะ ผมเชื่อว่าคุณไปสามารถหาอ่านได้ฮะ จริงๆ พวกสเปคอ่ะ พวกตัวพลาสติกตัวพวกเนี้ย ในราคาใกล้เคียงกันอ่ะ ผมว่ามันประสิทธิภาพก็พอๆกันฮะ อ่า อันนี้ที่ผมทำผ่านมาแล้ว ข้อดีอย่างหนึ่ง มีช่องแว่นนะ ใครใส่แว่นตาอย่างผมก็มันจะมีรูแว่นให้ใส่ ถือว่าพอดีเลย ก็หลักๆที่ผมเจอมา สอง ปีแล้วกันก็ นวมแฟบแล้วตรงแก้มที่บีบแฟบแล้วก็สามารถหาซื้อเปลี่ยนได้ แต่ผมรู้สึกว่าคุ้มไหมยังตอบไม่ได้ฮะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือสายนี่ที่แบบมีความเปื่อยเล็กน้อยแล้ว ตัวนี้เป็นแบบ ดี ดี Link เนาะเอาไปลง track ลงสนามได้มีปัญหา ถ้าเป็นตัวถูกกว่านี้ หรืออาจจะเป็นบางรุ่นจะเป็น grip lock ฮะ อันนั้นลง track ที่ซีเรียสไม่ได้ โอเคคร่าวๆก็ประมาณนี้ครับสำหรับตัว KYT NF-R ที่ผมใช้งานมา สอง ปีประมาณนี้ครับ